สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับกับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ โดยวันนี้เรียนกับคุณครูชิษณุพงศ์นะครับ วันนี้เขาก็เรียนมาถึงตอนที่10นะครับวันนี้ครูก็เพิ่ง เข้ามาสอนเป็นครั้งแรกนะครับนักเรียนเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็น ครูแดงนะครับแต่ตอนนี้ก็เลยสับเปลี่ยนมาเป็นของคุณครูนะครับ นะครับครูจะสอนต่อจากที่ครูแดงนะครับสอนมานะครับ โดยจะขึ้นเรื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะว่าวันนี้เรียนเรื่องอะไรครับ นะครับวันนี้เราก็จะเรียนเรื่องวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่น่าภูมิใจนะครับ แนวคิดที่สำคัญนะครับก็คือการเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับในชุมชนต่างๆนะครับทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชุมชนของเรานะครับและช่วยกันสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้ต่อไปนะครับนักเรียน แล้วก็ข้อที่2นะครับประโยชน์และความสำคัญนะครับ ของภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษไทยได้สร้าง ขึ้นและสืบทอดมาประจวบทุกวันนี้นะครับคือ ทำให้คนในชาตินะครับเกิดความรักความสามัคคีความภาคภูมิใจและช่วยกันสืบสานต่อไปนะครับนักเรียน ก็คือ เราก็ต้องช่วยกันสืบสานประเพณีนะครับวัฒนธรรมของเรานะครับให้ยังคงอยู่ต่อไปนะครับนักเรียน เพราะเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเรานะครับคิดค้นขึ้นนะครับได้สร้างขึ้นมานะครับ เราก็ต้องสืบทอดนะครับสืบสานกันต่อไปนะครับเพื่อให้วัฒนธรรมของเรานะครับยังคงอยู่ต่อไปนะครับเพื่อให้ลูกหลานของเรานะครับได้เรียนรู้ ในสิ่งที่บรรพบุรุษของเราได้คิดค้นขึ้นนะครับหรือว่าได้สร้างขึ้นมานะครับนักเรียน ก็เลยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่ สืบสานต่อมานะครับ อีก10ปี20ปีข้างหน้านะครับเราก็จะ ไม่มีความให้หลงเหลือนะครับกับสิ่งที่บรรพบุรุษเราได้สร้างขึ้นนะครับเด็กรุ่นใหม่ๆก็จะไม่ได้เกิดการเรียนรู้ในสิ่งที่ บรรพบุรุษเราได้คิดค้นขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่เราสืบสานกันต่อไปนะครับจะทำให้พวกเรานะครับได้เห็น ความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างนะครับ ว่าบรรพบุรุษเราได้คิดค้นขึ้นเมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นยังไงวัฒนธรรมนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนนะครับนักเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เราจะได้เกิดความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของเรานะครับ นะครับต่อมาเลยนะครับ วัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจนะครับเมืองไทยของเรานะครับมีสิ่งที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจหลายอย่างเลยนะครับนักเรียนซึ่งคนรุ่นก่อนนะครับสร้างขึ้นเช่นนะครับ ภาษาไทยนะครับเห็นไหมครับ อักษร ไทยนะครับเห็นไหมครับ อาหารนะครับอาหารใครเป็นคนคิดค้นขึ้นเห็นไหมครับก็บรรพบุรุษของเรานะครับประเพณีไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นความน่าภาคภูมิใจนะครับ ที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นนะครับก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันออกไปครับและภูมิปัญญาที่สร้างสรรค์ขึ้นนะครับ เราจึงควรช่วยกันรักษาสืบทอดสิ่งเหล่านี้ให้คงอยู่ตลอดไปเลยนะครับ นักเรียนเพื่อจะให้ รุ่นหลังๆนะครับลูกหลานของเราได้เรียนรู้กันต่อไปนะครับ นักเรียน นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับในชุมชนตะโหมดของเรานะครับ นักเรียนเคยรู้ไหมครับว่า วัฒนธรรมและความภาคภูมิใจใน อำเภอตะโหมดนะครับหรือในชุมชนในท้องถิ่นของเราเนี่ยครับ มีประเพณีหรือวัฒนธรรมอันไหนบ้างนะครับ ที่นักเรียนให้ความสนใจนะครับ เห็นไหมครับ นักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่าวัฒนธรรมที่ภูมิปัญญาของในชุมชนเรานะครับที่บรรพบุรุษเราได้สร้างขึ้นเนี่ยมีไหนบ้างนะครับที่เด่นๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ นะครับภาระงานนะครับนักเรียน ครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ เขียนวัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่นักเรียนภาคภูมิใจในอำเภอตะโหมดมาหนึ่งอย่างนะครับพร้อมบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงเลือก เรื่องนี้นะครับ ในชุมชนของเราเนี่ยครับนักเรียน มีอันไหนบ้างนะครับ ที่นักเรียนภาคภูมิใจนะครับ ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็ให้เขียนพร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกเรื่องนี้นะครับ นักเรียนสนใจเรื่องนี้เพราะอะไรนะครับทำลงในสมุดประวัติศาสตร์นะครับนักเรียน เขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับนักเรียน สำหรับวันนี้ครูก็ อธิบายเกี่ยวกับ วัฒนธรรมและความภาคและภูมิปัญญาที่นักเรียนภูมิใจมานะครับ ให้เลือกในอำเภอตะโหมดนะครับ เลือกมาหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็เขียนพร้อมเหตุผลนะครับตามที่คุณครูบอกเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็มีภาระงานเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับนักเรียนสวัสดีครับ